สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะเอมีรถมาแนะนำนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Honda City นะคะรุ่น 1.5 ตัว SV นะคะ ปี 2014 หรือตัวท็อปนะคะ ลูกค้านะคะที่ต้องการหา Honda City ไมล์น้อยๆเอก็แนะนำคันนี้เลยรถสวยสภาพดีมากๆนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถดาวน์ 0% ได้เลยนะคะ พร้อมรับเรทดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเอกจะพาลูกค้าไปชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะ ก็คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปนะคะ ก็ด้านหน้านะคะจะเห็นได้ว่าเราจะมีไฟตัดหมอกนะคะ ให้แล้วก็ตัวท็อปนะคะ ลายล้อแม็กนะคะ จะเป็นลายนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองด้านข้างนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ ตัวรถนะคะ สีดำนะคะ ผ่านการตรวจเช็คนะคะทำความสะอาดขัดเคลือบสีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ รถสวยประวัติดีนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน 100% นะคะ คันนี้นะคะน้ำมันนะคะรองรับ E85 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องสัมภาระด้านท้ายกันนะคะ ห้องสัมภาระด้านท้ายกว้างนะคะ เราก็จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อป เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะคะ เราจะเห็นสลักนะคะ เอาไว้ดึงนะคะ แล้วก็สามารถพับได้นะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีกล้องด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังนะคะ ค่ะภายในจะเป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เดิมๆของเขาเลยนะคะ รุ่นท็อปก็จะเป็นเบาะผ้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ เราจะเห็นว่าคันนี้นะคะ มีไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ นี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ก็คือออปชั่นครบเลยนะคะ มีระบบ push start นะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะมีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์ออโต้ค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีระบบ cruise control ด้านขวานะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็น control เครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ สามารถกดรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ เลขไมล์คันนี้อย่างที่เอกแจ้งไปนะคะ เลขไมล์เขาวิ่งน้อยนะคะ คันนี้จะวิ่งไปเพียง 98,000 กิโลนะคะ รถปี 2014 นะคะ ไมล์เท่านี้ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถ Honda City รุ่นท็อปคันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกเลยค่ะว่ารถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่นท็อปปี 2014 ออปชั่นครบเลย ไมล์น้อยด้วยนะคะ ลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลก็โทรมาหาที่เบอร์ที่เอโชว์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งราคา 429,000 นะคะ ดาวน์ 0% นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางโชว์รูมเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ